วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม รอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ หนึ่ง เรอัลมาดริดเปิดรังซานติโกเบอร์นาบิวต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในค่ำคืนวันพุธที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองตรงด้วยกันนะครับและสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอท แปดแปดแปด hot แปดสามตัวชัวร์กว่าที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอท แปดแปดแปด hot เลยครับเจ้าถิ่นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมแชมป์เก่าฟอร์มสะดุดนิดหน่อยหลังจากพ่ายให้กับบียาร์เรอัลสองประตูสามในเกมลีกของตัวเองส่งผลให้สถิติห้านัดหลังสุดทำได้ชนะสามแพ้สองนั่นทำให้เกมในรายการนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านน่าจะเน้นผล score อย่างยิ่งเพื่อทำให้ทีมได้เปรียบในเกมต่อไปสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานแฟกลองมินดี้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บต้องรักษาตัวไปก่อนอีกทั้งผู้เล่นที่ติดโทษแบนไม่ได้มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดแกนหลักที่เหลือยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามเกมนี้คาร์โลอันเชลติกุนซือของทีมจะใช้กองหลังที่ประกอบไปด้วยดานี่กาบาคาวแอร์แดมิลิเตาอันโตนิโอลูดิเกอร์และดาวิดอาราบาขณะที่แผงมิดฟิลด์นะครับใช้งานลูก้าโมดิตเอดูอาโดคามาวิงกาและดานี่เซบายอสคอยคุมจังหวะในแดนกลางและส่งสามประสานในแดนหน้าอย่างโรดิโก้คาริมเบนเซม่าและวินิซิอุสจูเนียร์คอยซัดประตูคู่แข่งในเกมนี้นะครับสำหรับทีมเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทำผลงานได้อย่างย่ำแย่แบบสุดขีดล่าสุดบุกไปเยือนวูฟแฮมตันแต่กลับมาแพ้แบบน่าเจ็บใจศูนย์ประตูต่อหนึ่งอีกทั้งยังเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแล้วถึงสามคนในฤดูกาลเดียวทำให้สถิติห้านัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองถือว่าเจองานยากด้วยกันทั้งคู่ต้องเล่นกันอย่างรัดกุมและเฉียบขาดสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้จะยังหมดสิทธิ์ใช้งานติโก้ซินวาเซซ่าอัสปริเกตาเมสันเมาส์ฮาคิมซีเยกและอาร์มันโดโบยาที่ยังเข้าลงหมอรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนนั้นไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมตัวหลักสามารถลงสนามได้เหมือนเก่าคาดว่าเกมนี้แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือของทีมจะส่งแผงหลังอย่างลีดเจมเวสลีย์โฟฟาน่าคาริดูคูลิบาลีและมาร์คคูคูเรยาลงมาผนึกในเกมรับส่วนกองกลางจะใช้งานคอนเนอร์กาลเกอร์เอนโซเฟอร์นันเดสมาริโอโควาซิชและลาฮิมสเตอร์ลิงคอยสร้างสรรค์เกมในแดนกลางเพื่อเปิดเกมบุกให้กับกองหน้าสองคนคือเจ้าฟิลิกและไคฮาแวร์ตคอยปิด score คู่แข่งในเกมนี้นะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเจ้าถิ่นราชันชุดขาวมีความหวังที่จะป้องกันแชมป์อีกครั้งแม้ว่าฟอร์มล่าสุดของตัวเองจะมีเป๋ไปบ้างแต่การมาเล่นถ้วยยุโรปทีไรทีมมักจะเป็นใจให้ผ่านเข้ารอบได้เสมอและเกมนี้เป็นเกมที่เล่นในบ้านของตัวเองคงเดินหน้าใส่แหลกเพื่อหวังชัยชนะเพื่อส่งผลความได้เปรียบในนัดหน้าที่จะต้องออกไปเยือนคู่แข่งนะครับทางด้านทีมเยือนสิงห์บลูฟอร์มดิ่งลงเขาแถมเมาหมัดมาหลายนัดอีกทั้งยังเปลี่ยนผู้จัดการทีจนทำให้ทีมไม่มีทรงแม้ว่าจะมีตัวนักเตะชั้นยอดก็ตามงานนี้ต้องวัดฝีมือของแฟรงค์แลมพาร์ดกันหน่อยว่าจะมีดีผ่านแชมป์เก่าอย่างมาดริดได้หรือไม่ดูทรงแล้วน่าจะเปิดแลกเช่นเดียวกันวัดที่ความเฉียบขาดในการทำประตูเท่านั้นนะครับหากวัดกันทั้งสองทีมทั้งศักยภาพของนักเตะและฟอร์มการเล่นยังมองว่าทางฝั่งเชลซีดูไม่ค่อยมีทรงจัดทัพเลยนะครับงานนี้เป็นการวัดการทำการบ้านของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดล้วนๆว่าจะมาไม้ไหน ส่วนฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ ทัพราชันชุดขาวฟอร์มดีมาเต็ม แถมนักเตะเข้าใจและมีสปิริตดีอยู่แล้ว ดูแล้วเชื่อว่าเจ้าถิ่นน่าจะเข้าวินชิงความได้เปรียบก่อนได้แน่นอนนะครับ และผล score ที่อาจจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเรอัลมาดริดชนะเชลซี สอง ประตูต่อศูนย์ฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับ มีความคิดเห็นกับ สอง ทีมนี้ยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ